สวัสดีครับพี่น้อง FC ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรีชนะพันธ์ครับสวัสดีวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคมพี่น้อง วันเลือกตั้งนะครับผมวันเลือกตั้งล่วงหน้าหรือว่าเลือกตั้งนอกเขตนะครับผมมื้อนี้เอากาพักที่มักแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องการเมืองเป็นเรื่องธรรมดาหรอกครับ มื้อนี้พาเจ้า เพชรสกลนะครับมาโรงเรียนพี่น้องมาขอเว้นนะครับมื้อนี้ขอเว้นเจ้าของเด้เมื่อวานในเว้นเปลี่ยน นะครับมื้อนี้พามา ถือว่าครั้งแรกในเมืองกรุงกันแล้วกันครับสำหรับเจ้าเพชรสกล นะครับนกต่อจากอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับตอนก่อนหน้านั้นเป็นนกต่อจากสกลนคร พุละบ้านอายนายหอยเค้นพุละครับผม แบ่งมาในราคา2เท่านะครับลองอยู่บ้านหลายเทื่อแล้วพี่น้องนะครับปากไว้ใส่ได้นะครับค่าลมพอมี มื้อนี้พามาเรียนในเมืองกรุงพี่น้องนี่นะครับมาบอกไทยดิ <laughs> เอาฝากติดตามด้วยนะพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้เอาเทนนะครับหลังไง ขึ้นประจำการครับพี่น้องใส่ต้นขี้เหล็ก ต้นนี้แหละครับนี่นกตัวลายตัวเคยขึ้นต้นนี้นะครับเนาะมื้อนี้ก็พามา ลองเบิ่งครับพี่น้อง อากาศยามมื้อเช้าครับตอนนี้8 โมงพอดีนะครับชักธงชาติแล้ว นะครับแล้วธุระแล้วนะครับผม ว่างค้อนเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ ต้นขี้เหล็กต้นนี้ได้หลายตัวด้วยพี่น้องนี่นะครับเจ้าปีแก้วเจ้าล่อเจ้า โว้ยหลายตัวนะครับ เกือบสุดโตละที่เคยมาใส่ต้นนี้ เอารอบเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าอยู่เมืองกรุงสีขันปากไว้บ่ครับผมมีตั้งเวลาไว้เริ่มนับตั้งแต่หน้าที่นี้เป็นต้นไปครับผม ครับผมกลับมาตะเลือกตั้งนะครับตอนนี้เวลาเที่ยงพี่น้อง บ่ได้ฟังหอดเสียงที่ใส่ไว้ไปเลยครับ แต่ว่าช่วงเช้าใส่ไม้ขันเดียวครับพี่น้องมื้อนี้ ได้ถามรปภ.ว่า มีนกเขามาไก่มาไม่มีเลยครับว่าซั่นมีแต่ขันตัวเดียวพุ่นน่ะวะ ขออย่าเอาลงกับพี่น้องเด้อสำหรับเจ้าเพชรสกลครับ ครั้งแรกในเมืองกรุง ลงมาแล้วพี่น้องครับเอาพอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวจังหวะกันไหมครับ ค่อยๆใส่ฝึกไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าอาทิตย์ หลังเลือกตั้งใหญ่นะครับสิพาไปเล่นปลาจีน ไปต่อสายปลาคิดว่าสิมีรุ่นกว่านี้พี่น้องนกหลายกว่านี้ดอก แถวโรงเรียนผมใส่ดูนะครับมันคุ้นแล้ว นกก็มีอยู่ครับแต่ว่ามันบ่เข้านะครับ ตอนนี้เล่นได้ก็มีแค่เจ้าหนองบัวกับเจ้าเพชรสกลนี่แหละพี่น้องนะครับ มิตรภาพกับไว้ผดไทยขนครับขนล้นเต็มห้องเลย <laughs> เอาตื่น กล่องครับผม ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวช่วงมื้อแรกนะครับช่วงแดดนอนสิพาเจ้าหนองบัว ออกไปเล่นนะครับที่จริงว่าสิพักแหละแต่ว่าหาโพดนะครับ หาเป็นตะตออยู่ก็เลยสิ พาไปเล่น ยามมื้อแลงพี่น้องจาก 2-3 ไม้นะครับก่อนค่ำ แต่ว่าเจ้าน้อยคงจะเอาขึ้นอีกอยู่นะครับแล้วสิเปลี่ยนต้นไทรสำหรับเจ้าเพชรสกลครับผม ขยับมาใส่ภูมินี้พี่น้อง นะครับอาจจะมีนกเข้ามาหากินแล้วก็มา เข้าภูมิตอนเที่ยงนะครับช่วงแดดเห็นกันก็ที่พ่อได้คู่จ่าใส่กันอยู่ ช่วงบ่ายเอาเจ้าหนองบัวนะครับพี่น้อง ไม้ที่ 2 แล้วครับนี่ รอลุ้นนำกันครับ พอ 2 นาทีพี่น้อง เข้าฮ่วมแล้วครับ นกป่ามีอ่างคำหนึ่งครับพี่น้อง ไม้ที่ 4 ครับ ช่วงบ่ายพี่น้อง บ่ทันได้จักแต้มเลยครับ โอ้ย เหนียว บ่ลงเลยครับ น้อยใหญ่ อ่างคำหนึ่งนี่เฉยเลย ตอนไม้ที่ 2 นะครับ ไม้ที่ 3 มาบ่เข้า นี่ครับ ไม้ที่ 4 ไม้ที่หาครับพี่น้องครับ นกบ่มีเลยพี่น้องนกป่ามื้อนี้นะครับมีเขาห่วม ตะไม้สองนะครับเทเดียว ก็บ่เป็นหยังพี่น้องถือว่าได้ฝึกเจ้าหนองบัวไปนำนะครับ กำลังขันโยนแล้วอีก5 นาทีเสียวลงพี่น้องซ้ำแดดอ่อนนะครับสิย้ายไปหม้องอื่น หม้องนี้มันห่มอยู่ครับพี่น้องครับ ไม้ที่6พี่น้อง ขี่รถไกลมามีนกจับอยู่ด้วยครับเอานกต่อขึ้นนกหนีหมดเลย <laughs> คนต่อดูมันหัวแล้วนะครับ ซุ่มนี่มาอีกแล้วที่วางสิล่ะ เราสิยับง่ายใส่สวยกันพี่น้องครับ ซ้ำคำครับผม ขันทุ่งไม้ครับนี่6ไม้แล้ว6ไม้7ไม้แล้วขันทุ่งไม้ครับสำหรับเจ้าหนองบัว เล่นว่ามันนกมืออาชีพครับ ขนาดนกเฉลยแค่หาตัวนะครับผม บอลันอีกแล้วพี่น้องแข็งโพด ต้องในแก้ไขครับนี่ ธรรมดาเหยียบมันลันปั๊บจ้ะ ภาวนาไปเหยียบครั้งนั้นครับ เรียบร้อยครับผม เหยียบเทียสองบ่ค่อยพลาดครับ เรียบร้อยแล้ว แต้มที่6ครับ ที่ได้อยู่ฝั่งตรงขามพี่น้องนี่ตั้งหลังคานะครับมันได้สิขามมาบ่ มีการเลี้ยงวงผมพร้อม เข้าห่มแล้วครับพี่น้องเข้าห่มแล้ว น่านโดดหลายเลยเศร้าไทยพี่น้องไม่ได้โดดปรับกันหนึ่ง <laughs> เอามาแล้วครับผม แต้มที่7นะครับ ไม้สุดท้ายก้อนคำพี่น้องนะครับ ใส่หนาซุ่มอาจารย์เอนี่แหละก้อนคำผม ซ้ำเลยครับห้องครับกลับไปกับห่อนซื้อ นั่งเรียนขาเวลาจะเข้า วันนี้ก็2 แต้มแล้วครับเมื่อวาน2 แต้มวันนี้2 แต้มนะครับสำหรับการฝึกสายไฟนะครับของเจ้าหนองบัว ตอนนี้เฉลยมี 7 แต้มครับพี่น้อง นะครับมี7 แต้มแล้ว กำลังขันโยนครับผม เอาประมาณนี้แหละครับพี่น้องสนใจดินเอียดจังไดก็ทักมาได้พี่น้องเด้อตอนนี้ผมมาตุนไว้ประมาณจาก20 โลนะครับดินเอียด พอได้ส่งอยู่ครับผมวันนี้ก็มีส่งอยู่ เอาจังว่ากันครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีพี่น้องไว้ทะเบียนตัวนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ